เนาะบ่ทันเขา
อืม
ตักแยกไว้ให้
ฮะ
เอาว่างเท่านั้นแหละหยุมกันจนว่า
เขาบ่ตักแยกให้ดอก
ยายแก้ว
ฮะ
พอเอาว่างแล้วหยุมกันจนว่า
เอ้ย
จักมือไผเป็นมือ
บ่ทันได้ว่างซะมันบ่หยุมก่อนมัน
แม่นจักมือไผเป็นมือไผดอก
เออถึงเวลากินฟรีมันก็ต้องเป็นแนวนั้นแหละ มีทุกที่กินได้ทุกที่ครับ
บางคนก็ต่อแถวเวียนนี่
อืม
ได้แล้วเวียนอีก
ของอร่อยมันก็ต้องต่อแถวเวียนจ้า
ก็ต้องแบ่งกันบางคนก็บ่ทันได้
เพราะว่าเอ้ย
ถ้าได้แล้วก็ต้องให้คนอื่นต่อครับ
ให้ได้ลองแล้วก็
แซ่บเด้เออ
หูแล้ว เร่งเลย
กล่องน้ำมันเป็นทุ่งมีทุ่งน้อยทุ่งใหญ่เนาะ
กระทุ่งหน่อยทุ่งใหญ่ก็ยังว่า
ก็ยังว่าทุ่งน้อยนี่
บรรยากาศครับ ตักข้าวปุ้น เตรียมข้าวปุ้นไปงานบุญมหาสังฆทาน เอิ้นมหาได้เนาะ
ใช่
หลายบ้านไม่รวมกัน
มหากฐินมหาสังฆทานบ่
มหาสังฆทานวัดบ้านหนองแสง
เสียงเจริญพัฒนา
เจริญพัฒนา ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริกครับ จังหวัดอุบล นี่ครับสาวงามสาวโสดหนึ่งท่าน
บ่งามคือเขาดอก
มีห่อแล้วก็เล่ง
นี่ก็สาวเฒ่า
หลายอยู่
ว้ายมาว่าพูดจะเอาเถ่า
มีสาวคือกัน
มีแต่ก็ยังดีอยู่ยังมีสาวอยู่
นี่ฝีมือยายเพิ่นครับ น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาไก่เนาะ
บางหันยังว่าสาวบัดนี้แท้ใหญ่แล้วเด้ โอ้ยบ่ผู้ขี้เดียดเด้หาเว้ย บางหันว่าสาวเฒ่าบัดนี้ว่าใหญ่เลยเด้บัดนี้
รถเมื่อวานอันเข้ามาส่งมันคืองาน
มาเขาอีนาง
เออ
เดี๋ยวเรากันหน่อยมาเที่ยวนี้
ครับ
เปลี่ยนครับ
โอ้
มันจะไปทั้งพุ่น
เอาสิแบ่งให้
เปลี่ยนกันเก็บทุกเดือน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ้าหน้าที่เพิ่นเก็บขยะ มีกอยมีข้าวปุ้น
อยากกินเหล้าเด้ออยากกินเหล้าเด้อกินก้อยนี่เด้อ
เออนั่นแหละไปเลย
อยากอดอด
ไอ้คนนั้น
ตอนยังเมาไว้
เฮ้ย
แม่นบ่
นี่ครับ
แม่นอยู่หั่นแล้ว
นะครับ
เด้อ แบ่งกันกินครับผม
ขอบคุณครับผม
โอ้ <laughs> มาให้เพิ่นไปกินน้ำครับเพิ่นมาเก็บขยะให้เฮา อบต.โพนงาม